เรียนท่านเจริญศักดิ์ วงษ์สุวรรณ นายอำเภอไชยา หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ตัวแทนภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมในฐานะผู้แทนของกรมชลประทาน พร้อมคณะผู้ดำเนินการจัดการประชุม ขอขอบพระคุณท่านประธาน เป็นอย่างยิ่งที่กรุณาสละเวลา และให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 โครงการศึกษาบรรเทาอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่อำเภอไชยาในวันนี้ อำเภอไชยาได้รับภาวะน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปี ซึ่งทางกรมชลประทานและหน่วยงานราชการได้รับทราบปัญหา และมีแผนการดำเนินการโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองไชยา เป็น 3 ระยะคือเร่งด่วนระยะปานกลางและระยะยาว โดยโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำและบรรเทาภัยในพื้นที่ให้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภค โดยมีระยะเวลาดำเนินงาน 240 วัน ปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 อีกทั้งกรมชลประทานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน ทุกคนในจังหวัดจึงได้จัดการประชุมปฐมนิเทศของโครงการไปเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อคัดเลือก
ครับ ต้องชื่นชมทีมงานนะครับ นะฮะ เราจัดระบบนะครับการประชุมนะฮะดีมากนะครับเรื่องของระบบ การ ป้องกันนะครับเรื่องของโรคโควิดกันนะครับ เรียนนะครับท่านเจ้าหน้าที่นะครับจากกรมชลประทาน ทุกท่านนะครับ ท่านวิทยากร แล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุม ทุกคนนะครับนะวันนี้ก็เป็นการจัดการประชุมเป็นการประชุมกลุ่มย่อยนะครับครั้งที่2นะครับของอำเภอไชยาของเราขึ้นนะครับ ในเรื่องของโครงการศึกษาการ บรรเทาอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำในเขตจัง
นายเจริญศักดิ์วงศ์สุวรรณนายอำเภอไชยากล่าวว่า งานการบรรเทาอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะพื้นที่ในอำเภอไชยาถือเป็นภารกิจที่สำคัญภารกิจหนึ่งของกรมชลประทานเพื่อให้สอดคล้องต่อยุทธศาสตร์ของกรมชลประทานและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของกรมทรัพยากรน้ำ จึงเป็นโครงการที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมการปรับปรุงบูรณาการการบริหารจัดการน้ำและบรรเทาอุทกภัยให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ต้องดำเนินการศึกษา ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการบรรเทาอุทกภัยจากน้ำท่วมและเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต นายอำเภอยังกล่าวอีกว่าวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่กรมชลประทานและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้จัดให้มีการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2สำหรับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่อำเภอไชยาเพื่อที่จะได้รับฟังการชี้แจงรายละเอียดโครงการ ศึกษาการบรรเทาอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้รับทราบโดยทั่วถึงและสอดคล้องกับความต้องการของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนในพื้นที่มากที่สุด ในวันนี้จึงขอให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านได้ใช้เวทีแห่งนี้เป็นโอกาสในการแสดงความคิดเห็นร่วมคิดร่วมตัดสินใจในการนำเสนอแนวทางโดยทุกความคิดเห็นจะเป็นส่วนสำคัญที่คณะผู้ศึกษาจะได้นำข้อคิดเห็นที่ได้ไปทำการศึกษาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์และก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชน เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียก่อนที่จะดำเนินการต่อไปเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติโดยส่วนรวม
จากผลของการประชุมครั้งที่1นะครับซึ่ง ความก้าวหน้าคราวนี้มันก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะสำหรับการศึกษา นะครับเราได้องค์ประกอบโครงการมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุดลอกนะครับแก้มลิงนะครับและเรื่องของการทำประตูระบายน้ำนะครับ พอศึกษาแล้วเสร็จเนี่ยเราจะมีการประชุมปัจฉิมนะครับเพื่อสรุปผลของการ แสดงความเห็นคราวนี้นะครับในวันที่6กรกฎาคมนะครับจากนั้นเนี่ยทางที่ปรึกษาเขาจะส่งเล่มรายงานให้กับกรมชลประทานในวันที่10กรกฎาคม พอส่งรายงานเสร็จแล้วเนี่ยทางผมเนี่ยนะครับส่วน วางโครงการที่4เนี่ย จะส่งเล่มตัวนี้ไปให้กับสำนักออกแบบเพื่อนำไปสู่กระบวนการออกแบบต่อไปพอออกแบบเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของการพิจารณานำเข้าแผนการก่อสร้างนะครับนั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายคือการก่อสร้าง
ไอ การรับฟังความคิดเห็นหรือการนำเสนอครั้งนี้มีการคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างไหมฮะ
คือตอนนี้ต้องฟังผลจากแบบสอบถามคราวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความเห็นสดก็คือออกทางไมค์อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เราจะนำไปพิจารณาสองก็คือในเรื่องของแบบสอบถามซึ่งในนั้นจะสอบถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยด้วยนะครับ ซึ่งก็จะประมวลเป็นผลนะฮะว่าเห็นชอบเห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
เรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
อ๋อแน่นอนครับก็คือหลังจากนี้เนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญเลยนะด้านการชดเชยเนี่ยเขาจะเอาตัวแบบเบื้องต้นเนี่ยไปคุยกับประชาชน
เรามีแผนยังไงมั้ง
ที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ไปสอบถามความคิดเห็นว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับโครงการนี้นะครับแล้วก็ เขาก็จะไปแจ้งว่าค่าชดเชยเนี่ยมีชดเชยอะไรบ้างประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งมันจะไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะตัวเลขที่แท้จริงของการชดเชยมันจะมาจากคณะกรรมการซึ่งน่าจะมีผู้ว่าราชการเป็นประธาน
โอเค
นะครับครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีอุทัยวุฒิคานะครับเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนของท่านนายกพงศักดิ์จากแก้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อมารับฟังความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ โครงการป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับของอำเภอไชยา วันนี้ผมฟังดูจากผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมวันนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการป้องกันเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะอำเภอไชยานี่มีน้ำท่วมซ้ำซากมาเป็นหลายๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อทางกรมชลประทานเนี่ยเข้ามาร่วมเพื่อที่จะทำเรื่องโครงการนี้เพื่อป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราจะได้รับประโยชน์อย่างมากมาย โดยเฉพาะชาวอำเภอไชยาเนี่ย เราก็จะได้ ป้องกันในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เรื่องของปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเราจะได้มีพื้นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ที่เราจะทำแก้มลิงนะครับ หรือว่าจะเป็นโครงการ สร้างฝายกั้นน้ำสร้างเขื่อน หรือสร้าง ผันน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาใช้ได้ประโยชน์อย่างมากมายนะครับในวันนี้ครับ